ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ตามหลักเกณฑ์ วยี่สิบเอ็ด ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวเกศณี วิจิพงษ์ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จบการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนอำนาจเจริญ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต ยี่สิบเก้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการ โรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยา อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ การพัฒนาตามหลักสูตรที่ครุพัฒนารับรอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลักสูตรการอบรมออนไลน์ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม Coding Online for Grade seven to nine Teacher หน่วยงานที่จัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง รายงานการปฏิบัติงานในหน้าที่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านที่หนึ่ง ด้านจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้มีส่วนในการจัดทำหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนอำนาจเจริญ และโรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยา เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนางานด้านวิชาการของโรงเรียน โดยจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบทและนโยบายของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง การออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา ธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน บริบทของสถานศึกษา และท้องถิ่น โดยเลือกรูปแบบการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี แหล่งการเรียนรู้ ประเมินผลการใช้หน่วยการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน มีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สร้างสรรค์ มีการบันทึกหลังการสอนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และนำผลมาปรับประยุกต์แผนการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพสูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสาม กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นการปฏิบัติมีความหลากหลาย ใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ มีการประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ และได้รับการนิเทศการเรียนรู้ในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสี่ คุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของสาระการเรียนรู้ มีสมรรถนะที่สำคัญ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตร ทำให้จำนวนผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบ มีผลการพัฒนาคุณภาพ เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม การสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด มีการประเมินการใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้สร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ได้เหมาะสม สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ มีการประเมินตามสภาพจริง มีการประเมินคุณภาพของเครื่องมือวัด และประเมินผลการเรียนรู้ และนำผลการประเมินคุณภาพของเครื่องมือวัด และประเมินผลการเรียนรู้ ไปปรับปรุงให้มีคุณภาพสูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา พัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้อง และเหมาะสมกับสภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น นำผลการแก้ปัญหา หรือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนไปใช้ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจ ใฝ่รู้ ใฝ่ศึกษา อบรมบ่มนิสัย ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน มีคุณธรรม มีจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สร้างแรงบันดาลใจ และเสริมแรงให้แก่ผู้เรียน มีความมั่นใจในการพัฒนาตนเอง เต็มตามศักยภาพ มีความปลอดภัย และมีความสุข ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำ และใช้สารสนเทศของผู้เรียน ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ส่งเสริม ป้องกัน และแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เอกสารประจำวิชา และชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา อย่างเป็นระบบ ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน โดยใช้สารสนเทศ ในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการจำเป็น และนำความรู้ ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน และสร้างเครือข่ายชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินและให้คำแนะนำ ผู้รับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ และพร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติต่อไป ขอขอบคุณค่ะ